สัมภาษณ์กฎหมายมหาชน เรื่องเจตนาล่วงหน้า
หลิงสวัสดีค่ะช่วยแนะนำตัวหน่อยค่ะว่าชื่ออะไรคะ
สวัสดีค่ะ ชื่อครีมค่ะ มาจากคณะบริหารธุรกิจค่ะ
ค่ะก็จะมาถามคำถามนะคะคำถามแรกนะคะเคยได้ยินคำว่าเจตนาล่วงหน้าไหมคะ
เคยค่ะ
แล้วคิดว่าการทำเอกสารแสดงเจตนาล่วงหน้าเกี่ยวกับการรักษาพยาบาลนะคะมีความจำเป็นมากน้อยแค่ไหนคะเพราะอะไรคะ
คิดว่าจำเป็นมากๆเลยค่ะ เพราะว่าเหมือนเป็นการรับประกันว่าสิทธิ์ของบุคคลนั้นเนี่ยจะได้ใช้ในอนาคตในกรณีที่เขาเนี่ยไม่มีสติหรือว่าไม่สามารถสื่อสารได้ค่ะ
ค่ะแล้วก็สิทธิ์ในการที่เลือกที่จะไม่ยื้อชีวิตในวาระสุดท้ายนะคะมีความเกี่ยวข้องเกี่ยวกับสิทธิมนุษยชน มากน้อยแค่ไหนเพราะอะไรคะ
คิดว่ามากค่ะ เพราะว่าการที่เราเนี่ยได้ใช้สิทธิ์เลือกที่จะไม่ยื้อชีวิตแล้วเนี่ยเหมือนเป็นการที่บุคคลหนึ่งเนี่ยได้ใช้สิทธิ์ของตัวเองแล้ว ซึ่งเป็นสิทธิมนุษยชนขั้นพื้นฐานค่ะ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ ดึงสวัสดีค่ะช่วยแนะนำตัวหน่อยค่ะว่าชื่ออะไรมาจากไหนคะ
สวัสดีค่ะ ชื่อเกตมาจาก สาขานิติศาสตร์ภาคพิเศษปีหนึ่งค่ะ
โอเคค่ะเดี๋ยวก็จะมาถามคำถามข้อที่หนึ่งกันค่ะ
เคยได้ยินค่ะ
โอเคค่ะข้อที่สามได้เลยค่ะ
จำเป็นค่ะเพราะว่า คนบุคคลอื่นจะได้รู้ว่าเราต้องการจะทำยังไงกับชีวิตและร่างกายของเราค่ะ
โอเคค่ะคำถามที่สี่ค่ะ
สำคัญมากค่ะเพราะว่ามันเกี่ยวกับชีวิตและร่างกายของเรา
โอเคค่ะขอบคุณสำหรับคำตอบนะคะขอบคุณมากๆค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะวันนี้ก็จะมาสัมภาษณ์นะคะช่วยแนะนำตัวหน่อยค่ะว่าชื่ออะไรมาจากอะไรคะ
ชื่อคุณอำนวยกรวังวานครับเป็นรปภอยู่ที่ สหศึกษานี่แหละครับ
ค่ะโอเคค่ะวันนี้ก็จะมาสัมภาษณ์นะคะข้อแรกนะคะคุณลุงเคยได้ยินคำว่าเจตนาล่วงหน้าไหมคะ
ก็เคยได้ยินอยู่ครับ
โอเคค่ะแล้วคิดว่าการทำเอกสารแสดงเจตนาล่วงหน้าเกี่ยวกับการรักษาพยาบาลมีความจำเป็นหรือไม่เพราะเหตุใดคะ
ก็จำเป็นอยู่ครับเพราะว่ามันได้เป็นการตัดสินใจของเราอะครับ
แล้วคิดว่าสิทธิ์ในการเลือกที่จะไม่ยื้อชีวิตในวาระสุดท้ายเป็นเรื่องของสิทธิมนุษยชนที่สำคัญมากน้อยเพียงใดคะเพราะเหตุใด
ก็คง ไม่น่าจะจำเป็นแบบนั้นนะเพราะว่า เราก็อยากไม่อยากจะให้มันยื้ออายุต่อไปเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ว่า มันไม่มีโอกาสแล้วอะครับก็อยากจะให้มันหมดไปตอนนั้นเลยครับ
อืมโอเคค่ะก็จบการสัมภาษณ์แล้วนะคะขอบคุณคุณลุงมากๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะช่วยแนะนำตัวหน่อยค่ะว่าชื่ออะไรมาจากไหนคะ
สวัสดีค่ะ ชื่อมุกมิงนะคะ มาจากคณะมนุษยศาสตร์สาขาภูมิศาสตร์ค่ะ ปีหนึ่งค่ะ
ค่ะก็วันนี้ก็จะมาถามคำถามนะคะคำถามที่หนึ่งนะคะเคยได้ยินคำว่าเจตนาล่วงหน้าไหมคะ
ยังไม่เคยนะคะ
แล้วคิดว่าคำว่าเจตนาล่วงหน้าค่ะแปลว่าอะไรคะ
ความต้องการหรือเปล่าคะความต้องการในอนาคตหรือเปล่าคะ
อืมโอเคค่ะแล้วคิดว่าการทำเอกสารแสดงเจตนาล่วงหน้าเกี่ยวกับการรักษาพยาบาลนะคะมีความจำเป็นมากน้อยแค่ไหนเพราะว่าอะไรคะ
ตรงนี้นะคะคิดว่าอาจจะจำเป็นต่อผู้ป่วยในระยะสุดท้ายค่ะ
อืมโอเคค่ะสิทธิในการที่จะเลือกที่จะไม่ยื้อชีวิตในวาระสุดท้ายนะคะคิดว่ามีความเกี่ยวข้องเกี่ยวกับด้านสิทธิมนุษยชนยังไงมากน้อยแค่ไหนคิดว่าเอ๊ะเพราะอะไรคะ
ตรงนี้นะคะมีก็คิดว่าเป็นสิทธิส่วนบุคคลของผู้เสียชีวิตเหมือนกันค่ะ
อืม
มันไม่ได้จำเป็นขนาดนั้นแต่ก็มันก็จำเป็นสำหรับบางคนค่ะ
อ๋อโอเคค่ะขอบคุณสำหรับคำตอบนะคะขอบคุณค่ะ ถึงสวัสดีค่ะวันนี้ก็จะมาสัมภาษณ์นะคะช่วยแนะนำตัวหน่อยค่ะว่ามาจากไหนชื่ออะไรค่ะ
ชื่อจีนมาจากคณะแพทย์ค่ะเป็นนิสิตแพทย์ชั้นปีที่1ค่ะ
โอเคค่ะ
ในส่วนของเจตนาล่วงหน้าก็เคยได้ยินมาบ้างก็ส่วนตัวคิดว่าจะตีความในเป็นแบบว่าเป็นเจตนาที่ ไม่ว่าจะเป็นคนไข้หรือว่าผู้ให้การรักษาเนี่ยได้คิดไว้ก่อนล่วงหน้าแล้วค่ะ
อืมโอเคค่ะ
ส่วนตัวคิดว่าการทำเอกสารแสดงเจตนาเนี่ยมันเป็นเรื่องที่มีความสำคัญโดยเฉพาะผู้ป่วยที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีเพราะว่าในหลายๆอย่างยังต้องใช้การตัดสินใจจากผู้ปกครองเป็นหลักแล้วก็ในการรักษาบางอย่างมันมีความเสี่ยงอย่างเช่นการผ่าตัดในส่วนสำคัญบางอย่างอะไรเงี้ยผู้ป่วยก็ควรจะได้รับการยินยอมจากผู้ป่วยเพราะว่ามันมีความเสี่ยงสูงมากแล้วก็ผู้ป่วยก็ควรจะรับทราบในจุดๆนั้นแล้ว ในสิทธิในการที่เลือกจะไม่ยื้อชีวิตอันนี้ก็คิดว่ามันเกี่ยวแล้วก็สำคัญด้วยกับสิทธิมนุษยชนเพราะว่ามันเป็นสิทธิของเราที่จะเลือก เกี่ยวกับว่าเราจะใช้ชีวิตต่อไปยังไงในอนาคตเพราะว่าในการยื้อชีวิตบางอย่างอ่ะมันก็มีผลกระทบต่อการใช้ชีวิตในภายภาคหน้าเช่นการสมมติว่าการเป็นการกู้ชีวิตที่แบบเกิน4 นาทีขึ้นไปอะไรประมาณนี้ก็อาจจะทำให้เรา ออกมาก็แบบไม่เหมือนเดิมแล้วอะแล้วก็แบบไม่สมบูรณ์ในการใช้ชีวิตที่จะต่อไปหลังจากยื้อชีวิต
โอเคค่ะงั้นก็ขอจบการสัมภาษณ์เท่านี้ค่ะขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะช่วยแนะนำตัวหน่อยค่ะว่าเป็นอาจารย์ประจำคณะอะไรคะ
เป็นอาจารย์ประจำภาควิชานิติศาสตร์นะคะคณะรัฐศาสตร์และนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยบูรพา
ค่ะก็จะมาสัมภาษณ์หน่อยค่ะว่าอาจารย์นะคะช่วยอธิบายคำว่าการแสดงเจตนาล่วงหน้าหน่อยค่ะ
ก็คือจริงๆแล้วการแสดงเจตนาล่วงหน้านะคะมันเป็นการทำเป็นหนังสือนะว่าเราอยากจะปฏิเสธการรักษานะคะในวาระที่เราอยู่ในช่วงสุดท้ายของชีวิตเนี่ยต้องมีเงื่อนไขนี้อยู่ด้วยนะคะไม่ใช่ว่าวันนี้สบายดีแต่ว่าอยากจะแสดงเจตนาก็ได้แต่ว่าจะเป็นการแสดงเจตนาล่วงหน้าอย่างเงี้ยแล้วก็การว่าคำว่าล่วงหน้าในที่หมายความว่า คือเราอาจจะยังไม่รู้ condition เนาะมันมีสองประเภทก็คือวันนี้เรายังไม่ได้รู้หรอกว่าเราจะเป็นอะไรหรือเปล่าเราก็เลยล่วงเขาก็เลยเรียกล่วงหน้านะคะกับกรณีว่าเรารู้แล้วว่าระยะสุดท้ายเนี่ยสมมุติว่าหมอบอกว่าเราเป็นมะเร็งระยะสุดท้ายอยู่ได้อีกไม่นานอย่างเงี้ยแล้วเราก็เลยแสดงเจตนาล่วงหน้าอันนี้คือ condition ว่ารู้นะคะเขาก็เลยเรียกว่าเป็นการแสดงเจตนาล่วงหน้า
อืม
ว่าจะไม่อยากจะรับการรักษา เหมือนในภาวะที่เราทรมานอ่ะเราไม่อยากทรมานแล้วก็ อย่ามาปั๊มหัวใจอย่ามา CPR อย่ามา เจาะท่อใส่ท่ออะไรพวกนี้เท่านั้นเอง
อืม โอเคค่ะแล้วการแสดงเจตนาล่วงหน้านะคะมันเกี่ยวกับหลักสิทธิมนุษยชนยังไงคะ
ก็เกี่ยวแน่นอนคือสิทธิ์อย่างแรกก็คือพวกสิทธิ์การตายเนาะสิทธิ์การตายโดยตามธรรมชาติอย่างเงี้ยพวก right to die หรือว่าในการตัดสินใจในเนื้อตัวร่างกายนะคะตามสิทธิเสรีภาพตามหลักสิทธิมนุษยชนอะไรพวกนี้ว่าศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์เอ่ยนะคะเราควรจะมี
อืม
สิทธิ์ในการตัดสินใจว่าฉันจะ อยากจะอยู่หรืออยากจะไปอย่างเงี้ยแต่หมายถึงว่าไม่ใช่ว่าเป็นเรื่องของกลุ่มซึมเศร้าหรือท้อแท้อะไรเนี่ยก็เลยอยากจะตายตลอดเวลาอันนั้นจะไม่ใช่ประเด็นนี้เนาะแต่มันต้องเป็นประเด็นว่าคล้ายๆว่าศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์อย่างหนึ่งตรงเนี้ยฉันอยู่อย่างติดเตียงทรมาน
อืม อืม
หน้าถูกเขาเวทนาอะไรสมมติว่า อย่างพวกกลุ่มอาจจะเป็นเบาหวานมั้งคือถูกตัดแขนตัดขาบางคนเคยเห็นเหลืออยู่ครึ่งตัวก็มีนะ
อ๋อค่ะ
มันก็น่ามันต้องใช้คำนั้นแหละมันก็คือน่าเวทนา
ทนา
เราก็รู้สึกเหมือนแบบคล้ายๆอารมณ์แบบดาวลงเรื่อยๆ
อืม
แล้วก็อย่าให้ฉันอยู่นี่คือศักดิ์ศรีของมนุษย์อย่างหนึ่งไงใช่ไหมว่ามันไม่ควรจะมาแบบให้ฉันอยู่ในสภาพนี้แต่ถ้าเราอยู่สภาพดีๆเราไม่มีใครอยากตายอ่ะ
อืม อืม เออใช่ค่ะ
มัน concept มันมีแค่นี้เองเพราะฉะนั้นเขาก็เลยว่ามันเกี่ยวกับสิทธิมนุษยชนตรงนี้นะคะสั้นๆเลย
อืม โอเคค่ะแล้วอาจารย์คิดว่าเอกสารแสดงเจตนาล่วงหน้านะคะเป็นเครื่องมือที่ช่วยปกป้องสิทธิ์ในการตัดสินใจของตัวเองของผู้ป่วยยังไงในกรณีที่ผู้ป่วยเนี่ย ไม่สามารถที่จะสื่อสารด้วยตัวเองได้แล้วอะค่ะ
อันนี้ก็ชัดเจนไปในคำถามแรกเหมือนกันนะเนาะพอบอกว่าเราอ่ะมีสิทธิ์ที่จะแสดงเจตนาตอนนี้เลยนะคะตอนที่ยังปกติอยู่ก็ได้ก็คือเหมือนเป็นแบบอย่างอาจารย์ก็เป็นพวกคิดการไกลอ่ะเราไม่อยากเป็นภาระให้กับคนอื่นพูดง่ายๆ
อืม อืม
คือเราก็จะจัดการชีวิตตัวเราเองเนาะว่าเฮ้ยถ้าอย่ามายื้อถ้าเราอยู่ในภาวะแบบนั้นนะอย่ามายื้อเลยเพราะการยื้อในที่นี้มันทรมานทั้งคู่นะหมายถึงคู่หมายว่าต่อตัวผู้ป่วยเองหรือว่าต่อตัวคนรอบข้างที่เขารักเราที่เขาต้องมาคอยเดือดร้อนดูแลหรือถ้ามองในมุมการแพทย์เขาก็ต้องมาใช้อุปกรณ์เทคโนโลยีที่มันมีราคาสูงเนาะกับเราแค่คนเดียวเนี่ยเพียงแค่ให้เราหายใจไปเรื่อยๆค่ะมันก็
อืม อืม อืม
เลยเป็นขั้นแรกละสองเนี่ยถ้าตอนที่เราไม่รู้สึกตัวเลยอ่ะคือพูดจาไม่ได้ก็ยิ่งหนักไปอีกถูกไหมเพราะว่าคนข้างกายเรามีไหมเราจะมายืนบอกว่าถอดเครื่องช่วยหายใจเลยให้อาจารย์เขาไปเหอะอะไรอย่างเงี้ยไม่อ่ะมันก็ขนาดเราเป็นแค่อาจารย์ลูกศิษย์ทั่วไปอาจารย์ก็ว่า เราก็ลูกศิษย์เราคงไม่มีใครมาบอกเฮ้ยให้พิมพ์ประภัยเขาไปเหอะอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมไม่มีใครกล้าพูดอย่างนั้นอ่ะบางทีไอ้เจ้าตัวล่ะเจ้าตัวก็อยากจะลุกขึ้นมาบอกเหมือนกันว่า
อืม อืม
ไม่ต้องปั๊มแล้วฉันเหนื่อยแล้วขอฉันไปอย่างสบายอย่างเงี้ยมันก็ยิ่งแย่เข้าไปอีกอ่ะเพราะฉะนั้นน่ะในหัวข้อนี้ในการแสดงเจตนาล่วงหน้าที่เนี้ยในภาวะที่มันยากเนาะก็คือประเด็นที่คุณถามก็คือในภาวะที่เขาไม่รู้สึกตัวจะทำอย่างไร
อืม อืม อืม
มันก็ควรจะต้องมีเหมือนกับตัวแทนอ่ะแล้วถ้าเราสั่งเอาไว้ว่าเราจะให้ถามญาติเราคนไหนลูกหลานเราคนไหนหรือพ่อแม่คนที่ใกล้ชิดซึ่งไม่จำเป็นต้องเป็นญาติทางสายโลหิตนะอาจจะเป็นคุณก็ได้สมมุติว่าเราเป็นอาจารย์ลูกศิษย์ที่สนิทกันมากรักใคร่กัน เป็นเพื่อนสนิทที่ไว้ใจอาจารย์ก็อาจจะแสดงเจตนาล่วงหน้าบอกว่าถ้าฉันวันหนึ่งที่ภาวะอยู่ในภาวะที่ไม่รู้สึกตัวเนี่ยก็ให้คนเนี้ยเป็นคนตัดสินใจมั่นใจว่าเขาจะรู้นิสัยเรารู้ว่าเราอ่ะเป็นพวกรักศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์พูดง่ายๆเป็นพวก
อืม อืมค่ะ
concern ว่าไม่อยากอยู่เป็นภาระใครในสภาพแบบนี้นะคะ
โอเคค่ะต่อมาในคำถามสุดท้ายนะคะในกรณีที่เอกสารแสดงเจตนาล่วงหน้านะคะขัดแย้งกับความต้องการของญาติหรือว่ามันขัดแย้งกับ หลักทางการแพทย์อะค่ะหลักสิทธิมนุษยชนในครั้งในอันนี้นะคะจะช่วยแก้ไขปัญหายังไงบ้างคะ
ก็ต้องให้ญาติทำความเข้าใจกับหลักนี้มากๆนะหมายถึงว่าหลักเคารพการตัดสินใจของบุคคลนะคะเพราะว่าอย่างที่บอกว่าเนื้อตัวร่างกายเป็นของเราของแต่ละคนเพราะฉะนั้นก็ต้องเคารพเดี๋ยวนี้ก็เลยต้องบอกว่าหัวข้อนี้ประเด็นนี้ต้องให้ความรู้กับประชาชนเยอะๆ
อืม
ประมาณนี้
โอเคค่ะก็ขอบคุณสำหรับคำตอบแล้วก็ของอาจารย์มากเลยนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอขอบคุณที่รับฟังคลิปของเราจนจบครับ